ไปเอาไปฟัดทูดี
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน หวังว่าฝนคือสิบ่ตกอีกตีพี่น้องเอ้ย
ๆฮุกคนเดียวนะ ฮุกใส่กันมาอยู่
ตกอยู่บ่น้องเนย
ไปขวดลบ
อยู่เทียงนาพาสุกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเทียงนาหน่อย
นานแล้วแล้วครับ
<laughs> สองพ่อลูกเสียงกันเท่านั้นอยู่พี่น้องเอ้ยพ่ออันตก แรงมากพี่น้องเขาคั่วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน จักมีเมนูหยังแน่ดอกมื้อนี้นะทอดไข่
เอาแบบไหนเอาไม่ไหม
ไม่ไม่
เอาไม่ไหม
เอาไม่ไม่ ไม่ไม่
เอาไหมไหม
ไม่ไม่
เอาไม่ไหม
ใช่
จัดให้
ก็เดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยฮะว่าบัวเอาใหม่ฮะว่า เอากะยังว่าเอาไม่ไม่ยังว่า
อืม
ไม่ไม่เข้าใจไหม
เอาไม่ไหมใช่ไหม
อืม
ได้จัดให้เอาไม่ไหม
ดูมัน
เอาแต่แม่เนอะเอาแต่แม่มาเต้นนะนั่นนะ
อันนี้กระเทียม
โอ้ย
โอ้โอ้ยระวังระวัง
อย่ามาทรยศกันตอนนี้เด้อ
ข้างงอขึ้นขึ้น
ออกเจเนยออกอย่าไปเต้นดองๆใส่มันเป็นแผลพองมันได้ฮะ
ไม่ไม่ นี่นี่ทางนี้
อืม
มันยังคือแตกวะ
แจ็คมันมีหยังสิแปลก
อย่างนี้จงเจอไปบอกให้แตก
มันรีดเห็นยังเลย
หันพักบู เออหันพักบี
เออ <laughs> น้องลีก็มานอนน้ำอยู่กันสามสี่คนมานี่
หันพักแอน
<laughs> โอ้ยไปสิตกเถียงย้อนละเบิ้ง
หันพักแอน
โพดโพ
เกลือกเอา
อืม
เกลือกเอาอีก เกลือกเอาอีก
ถึงใจเพิ่นแล้ว
โอ้ย
อันหันหันหันพักแป้งก็ว่าเลย
ถึงใจกับบัวาแล้วนอนเกลือกเอาถ่านดำๆ
อืมเออมา
บูฮูจักอีช่างรีรอนี่
อืมเจอบ่เข็มให้
โอ้ย ก็ยืนจะสื่อกับหัวเอกเอกมันจะเป็นยังเดี๋ยวนี้ต้องเป็นยังต้องเปรมต้องนอนนะฮะ
จีกพริกเนี่ยนะจีกพริกตำ
เพื่อยังจังนอนนะวะ
ตำใส่
นอนแล้วมันได้ฟิวกันหัวบ่
อืม
บ่ มันเป็นอะไรนอนแหละคือมันม่วนบ่จัง
บ่เนยเป็นอะไร
หัวบ่คือนอนแอะเอาแอะเอาแท้ ถ้าเรามักหยากับหัวแอะก็เกลือก็ได้ตัวนี้นะ
อย่าเอาหัวดิ
ห่วยก็โตก็จะหัวที่เดี๋ยวค่อยไปให้ตัวหัวเดี๋ยวนี้
อืมเอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาแดกยังบ่ทันได้ซื้อมื้ออื่นสักก่อนพี่น้องเอ้ยสิซื้อ ทั้งมาใส่
นี่จะปะลุง
กินได้แล้วนะ
เนยว่าจะลองชิมมึงแล้วแม่น้ำว่าซั่นห้วยชิมมึงแม่โตว่ะ นี่พี่น้องปลาแดก ปลาแดกปลาซิว จริงๆพี่น้องอันมันก็มีหลายสูตรได้แบบเนาะ พี่น้องว่าแช่เกลือไว้จักสามมื้อ จังเอา จะเอาห้ามลง
แล้วคนไปห้ามลงจากซ้ำมือจะเอาเกลือลงนั่นก็มี
<laughs> แล้วมันก็แบบได้สูตรบางคนก็ขวห้ามก่อนนี่ขวห้ามนี่ติดอันดับหนึ่งเลยคอมเมนต์บอก
บางคนก็ขัวใส่หม้อกระทะแล้วก็เอาไปกินเลย
จังห้อม
โอ้ย
ผมไม่ได้ขัวปลา
เป็นได้หัวน่ะ แวบลงแล้ว
แล้วนะครับผมไปเล่นน้ำอีกแล้ว
อืม
มันจะ
อืม
ไปเล่นน้ำ
น่าเมื่อนี้เขาเข็มมาเราป้าลุงฟัง น้องเนยเล่นน้ำ
สองไงน้องไปเด้ฮะชิลงไปน้ำเจ็ดเด้เด้ โอ้ย
เฮาดิว้าว
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยกระบ้าอ่อนแล้วละเอียด
อืม
ฮาชิมุดเอ้ฮาชิมุด
<laughs>
โอ้ แม่นบ่
โอ้ยกันว่าหัว
นะจะไปเกลือเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งตีเบิ้ง
กัน
ไม่ได้ไปสุกปรกกันเลยเอ้ย
คันว่าหัวแสนเนี่ยอื่นไม่บ่ว่าได้บ่
หัวปัดกืออยากอยู่
อืม <laughs> จะแม่น หลายคนหลายเป็นหลายหลายแห่งเว้าแห่งกะเฮ็ด อันเขามอกแข่งแม็กอยู่
ใครที่ดี ใครที่ดีแต่ผ่าคนน้อยอยู่ดอกผมบอกบ่ฟังความ
<laughs> เอ้าจับหน้าผากก่อนเลย
พร้อมกินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย
ไอ้บวง
ทำเรื่องทำยังไง
นี่พี่น้องซุปดอก ดอกเล่นไม้หรือว่าริมผา มีต้มปลาแต่ตอนเที่ยงพี่น้องทอดไข่ให้ทุกคนนำ กินสำนิทแล้วพี่น้องแซ่บคือเก่า
แรงอีหลีแต่ว่ามันบาย
มาเด้อพี่น้อง
แต่มันแรกดีมันบ่บายจ้า
กินข้าวแรงนำกัน
ตักตักน้ำใส่อันหม้อหนึ่งแม่น้ำน้อยเดียว ก้อยไปสิ
กินข้าวแรงกินข้าวแรง
แม่ เอาไปอันที่เปิดคลิปแล้ว
อืม
ว่าดักจ้ะ
เอาแล้ว
อันคือจะหาถ่ายคลิปตอนอยู่ลุมเลยถ้าว่าร้ายก็บ่ได้นั่งเนยก็ได้
เจ้าชีวะยังไงเทะเพิ่นว่า ปฏิปไทยเพิ่นว่าเพราะว่าบ่เป็น
เฮาอะสบายดีป่าลุงมากินข้าวเออมา
สบายดีพี่น้อง
ลงทุ่งนา ย่าแม่แม่ย่าอากาศ
บุยเอ้ย
คำคำ
สบายดีพี่น้อง พักน้องเนย
สบายดีล่ะลุง
เฮ้ย
พักน้องเนยโฆษณาอยู่
มากินข้าวต้องแรงมากันเด้อจ้าป่าลุง
สวัสดีป่าลุง มากินข้าวแรงมากันเมื่อถือถือคนสั่ง
สาวน้ำมันหน้า
สนามบ้านนาจ้าจ้า
บอกลาพี่น้องอืม
หิวแล้วบ่
อืม
เอ๊ะ
เพราะว่าข้าวแรงนะบุญหิวข้าวปันได
ไม่บ่
อืม
มากินแล้วตอนเที่ยง
น้องลีว่าอยู่บ้านกินข้าวกับผู้แซ่บนอนกับบ่อยากรับ ออกมาแล้วจ่อยไป
บ่
มันอยู่เที่ยงหน้าน่ะใครแน่กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับ
โอ้คมเด้อ แก้มขมือคนสวยใช่ไหมคม
อย่างนี้
เออกระเป๋าคือคม
ผม
ผมไม่หาย
คม คมเลย
คม
ทางผม
เขาทำเนื้อเพื่อกินความนั้นหนึ่ง
อืมเอาบอกให้คนขนาดนั้น
อืมแล้วก็เอาไปคมคลุกดอกนิดหน่อย
จิ้วอยู่
เรากินกับแกงหน่อไม้อะไรพวก คมเอาไปต้ม
ผม อืมขอผมอ่ะ
อืม
หวานจริง
อืม
เป็นหวาน
เออ
ขมถึงขม
คม
บุคมล่ะ
อืม
บุคมล่ะ
หักเล็กน้อยเลยเจ้า
โอ้ย
หักเดียวคือเก่า
จำไม่ได้นะเขาเค็มบ่
เรือคมแล้วเลย
ผม ให้ไปเสือเรา ผม
เอาคมเขาสีตามเลยเนยโอ้ย
ขมนะขม ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ขมกว่า
นี่
อืม ครับ
หาก็เดินจับไว้นะ
อืม แล้วตัวนี้แซ่บกว่า
บ่บ่ ตัวนี้ก็คมได้
อะไร
เขาแข็ง
เออคม
ก็ได้
ของเราตัวเลยบอกคมหันเราอะคม
เอาตัวเล็กน้อยมานะ
อืมเขาก็ขึ้นไปแล้วเขาก็ขึ้นไปแล้วเขาก็ขึ้นไปแล้ว
เอาคมๆหน่อยๆ เอาคนมักแซ่บ
คนมารสชาติแบบนี้แหละคมๆหน่อย
มันจืดจืดไปเลยมันแซ่บบ่
ๆมูมีรสชาตินะ
เอามักอยู่เขาจืดจืดไปเลยมันคมบ่บ่คมคมแห้งอันบ่กินหรอก
ห้าเนี่ยหมดอึ้ง
เอา
เกลือ
เนี่ยมันอื่น
สบายดีปะลุงกับอิหยังก็
จะบุย
รายการหัวบนไหนไหนมัน
เรือไหลของมัน มันเลยสักแบบนี้
จากลุงซื้อตกกระลางผูไว้ป่ะ
อืม
อืมละ
นอนไอ้ปุ๋ยแล้วเลยนะมันแรง
จะเบิ้ง
ฮะ
ข้าเนี่ย
ค่าแล้วตัวหัวเรามันหน่อยไปตัวผูหรอก
ปุ๋ยก็ได้กินนมอยู่บ้านเนาะ อืม มันแม่ว่าเช้าหมูจักเนาะ
หากันเบิดมืออยู่เนาะ หาตัวงานตัวงานยังบ่กิน
รอดอยู่ปะ
อืม ว่าไปเบิ่งไม่ได้ขึ้นละ
อืม
ยึดฮะ คือแล้วแต่แม่มันแหละ
มือสองมือฮะ
อืม ทำก็ได้ง่ายที่เนาะ
ก็มันก็ได้ดูด มันก็ได้ดูดอยู่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่ตัวลูกมันกับมุกอยู่
เอาไปกระเพง
ตัวใช้ปอกคอเลยที่กระแพง มึงจีนก็มี
เอาเอา เอาตัวแม่นะ
อืมเพิ่งหาจังเลี้ยงเลยอ่ะ มันไก่แม่มันเถอะ
เลี้ยงบ่ได้นั่นน่ะเลี้ยงบ่ได้
มันไก่แม่มันเถอะ
เลี้ยงบ่ได้ตัวนะ
มาแม่หัวสาวเขามานิยมเลี้ยงนะ
อืม
แผ่ผู้เจ้า กับเลี้ยงใช้เล็กหน่อยก็หามเลี้ยงใช้
ไม่ใช่แรกน้ำได้ ให้ไปย่ายตัวผมมีความเวลาสิเกลือ
เอาคือมาคือกันละ เอา เอากว่าสิบินแหละ
กันว่าเขาเลี้ยงได้ยังวะอยู่นั่นนี่ มันปุ้ยได้กันเลี้ยงได้เดียวตัวเดียวนะเว้ยนมมันปุ้ยดูได้ คือนุ้ยได้ได้จ้ะ
พี่โดห้ามอยากกินนมอีปุยอีกบ่เนาะ
โอ้
ไก่อีปุย
ใหญ่เกินนะ
อืม
โอ้ย
แม่
อันนี้กินได้อย่างไรมันครบหมดดิ
อืมย่อค่ะอันเอาหมกอีโดให้เบิ่งมัน
ไก่ก็บ่ได้
มันอยากหายละ มา
จะต้นที่เขาแมงหาย
มันกูจะห่วงลูกมันคือกัน
อ้าวเพื่อนบอกกินเขา
อืม
เอาไปตอนหลังละ
กินน้อยหนึ่ง
อืม
มันกับร้ายมันเหมือนมันหากับขอดเหมือนหนี
อืม
บ่เป็นไร
อืม
จักมามันกินยังจะผิดกรรมมันเนาะ บ่
โอ้
กินตำถั่วบ่
อืม
กินผักขา
อืมอ๋อกินผักคะ
มันบ่กินนะ
ก็แดก นะ
เอาไปไป
อันแก้ว
เวลาจะกินพิษพิษเองมาแล้วมันพิษเนาะคืออีเผือกเนาะ
อืม
เขามันกินพิษกรรมมายังพิษกรรมมาเลย พิษกรรมตายเลยมา มันมียาแก้
ก็ก็บ่อยู่
เพราะเขาหูได้อีกแรงหน่อยมันเปรี้ยวมันคืออ้วน
อืม
เขาหูมันบุมีหมักเทปยังเลยเขาหา
นี่มันมาเลยพอเข็มเขียวมาหมดอื่น
เนี่ย
เอาขายยา ขยะหัว ครับ ให้มาหน่อยน้ำ อันบอกเข้าว่าใช้ดีบอก
อืม เราลอง
ราคาแสนแสนเจ็ดสิบพันบาท แสนเจ็ดสิบเก้าพัน
เขาบอกขี้โมกให้ว่าหลายคนตา
ก็อยากเข้าที่มองอยู่
ดอกเบอร์
เอากินไปกินมาคือบุกผม
อืมมึงกินมันเบิดเด้อกูพอให้มันขมกูว่ามันไว้ มันขมเกินเขาบอกเฮียมึง เขากูต้มในหัว เหียน้ำถิ่มไปแล้วไปแล้วเฮียค่ะ ต้องเอาน้ำต้มอันนี้น้ำถิ่มเอาไหมมันถิ่มเอาไหม จืดคักปะยังเลย ดีแล้ว
แบบ
ตอนแรกเขาโปรดของนาง กินแล้วก็ขั้นบาดเนี่ย
หยัง ก้อยนะ
ขั้นพระพุทธขั้นแต่แม่ลูกกับขั้นน้ำบ่
โอ้ยลูกโอ้โหเมื่อคืนแต่คือบ่ได้นอน
มกขั้นมกผิดมกเกาแล้วเว้ย
แม่มันเป็นตาสีแตกหมดละ
โอ้ดูว่าขั้นยังกินนะ
แม่มันอยากเลย
ลูกว่าวนะ
อืม
อ่ะมันคือว่าวได้
คุณลูกว่าได้ก็ได้ แม่ไม่เป็นตาเอาเลย
สบุ้ม
เบิดเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อเป็นคลิปสั้นๆพี่น้องกินข้าวแลง
บอกว่า มาแล้วไม่รู้
สบายดีไหมเนาะ
นำกัน พบกันใหม่คลิปหน้าปะลุงสำบายดีเด้อ
น้ำมาแล้ว
อืม